ฉันแค่เวลาเพื่อมาพบเธอแค่เวลาเพื่อมารักกันแค่เพียงวันที่มีแต่ความน่ามาเพื่อเธอ
อยุธยาหวานมาก ชาลีควงกามินเที่ยวพร้อมครอบครัว FC แห่แซว นี่มาเที่ยวยังไงให้เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ในโหมด in love สุดๆ ค่ะสำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรงแฟนๆ เนี่ย ต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ ซึ่งทั้งคู่นะคะก็เพิ่งประกาศเปิดตัวสถานะแฟน แถมงานนี้นะคะกามินเนี่ยเรียกชาลีที่รักผ่านสื่อ งานนี้นะคะก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดห้างแทบแตกค่ะ หลังจากที่ได้ส่งทั้งสองคนเนี่ยขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าจะพัฒนาไปถึงฝั่งถึงขั้นแต่งงานไหม ชาลีนะคะบอกว่าต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ส่วนเราเนี่ยก็คงต้องรอรุ้นแล้วก็คอยให้กำลังใจกับความรักครั้งนี้ของพวกเขาค่ะ ล่าสุดนะคะ 28 พฤษภาคม ชาลีนะคะ ควงกามินเที่ยวอยุธยากับครอบครัวแล้วก็ทีมงานทำเอาอยุธยาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ งานนี้นะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นนายหญิงแห่งคูบอลนะคะ แล้วก็แม่ทัพชาลี มาในลุคชุดไทย ดีต่อใจจริงๆค่ะ โดยทั้งคู่นะคะก็ควงกันเข้าวัดทำบุญ โดยมีคุณแม่จีนนะคะ พี่สาวแล้วก็หลานๆ พร้อมกับทีมงานของแน็กชาลีไปด้วย และพี่สาวของแน็กชาลีนะคะ ก็ได้ร่วมใส่ชุดไทยอีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นดีต่อใจสุดๆค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับนะคะนำคลิปเนี่ยมาลงช่องงานนี้เนี่ยก็ทำเอาชาวด้อมนะคะ ต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้มากมาย อาทิเช่น อุ๊ย นึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง ว้าย สวยงามมากๆ บ่าวสาว อ๋อเจ้าจะไปที่ไหนหรือ น่ารัก ใส่ชุดไทยได้สวยมาก เอาอยู่ทุกชุด และนอกจากนี้นะคะทางด้านเพจ DW Cafe and Restaurant Central อยุธยา ได้มาปล่อยคลิปชาลีและกามินแวะทานอาหารที่ DW ชั้น 2 เซ็นทรัลอยุธยา อุ๊ย เขาก็มีป้อนกันด้วย น่ารัก งานนี้นะคะก็ทำเอาอยุธยาเนี่ยเป็นสีชมพูไปเลยค่ะ หลังจากที่คลิปนี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนด้อมเนี่ยเข้ามาแซวในความคลั่งรักของคู่นี้มากมายนะคะ อาทิเช่น แหมแหมแหมผมไม่ได้เป็นคนมุ้งมิ้ง อาหารหวานมาก หวานเกิน หวานจริงๆ บุคคลในตำนานหวาน 200%สุดเกิน น่ารัก มือป้อนอันดับหนึ่ง
เธอพร้อมจะเป็นแฟนฉันหรือยัง เธอน่ารักจังอดใจไม่ไหว ถ้างั้นก็เอาอย่างนี้